Darkness fades and slowly.
วันนี้นะครับผมจะมารายงานเรื่อง ภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ เกิดการ ไร้หิมะ ปกคลุมนะครับทั้งที่ อุณหภูมินี่ติดลบ 20 องศาเซลเซียสนะครับ ปกติแล้วนี่ ต้องมีหิมะปกคลุมนะครับแต่ ในปีนี้ไม่เกิดหิมะปกคลุมนะครับเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาตินะครับ ดังนั้น การที่ ภูเขา ฟูจินี่ ไม่มีหิมะปกคลุมนี่เป็น คำเตือนนะครับว่า ใน ลาวานะครับ ชั้นลาวา พื้นผิวโลกนี้ก็คือ มันร้อนนะครับ มันร้อนมากนะครับก็เลย ทำให้น้ำแข็งนี้มันละลายนะครับ ละลายเป็นไอน้ำนะครับ เมื่อมันเกิดเป็นไอน้ำมันก็จะระเหยไปยัง ก้อนเมฆ นะครับ แล้วก็ เมื่อมันระเหยไปยัง เมฆแล้วนี่ ก็มีโอกาสที่หลายประเทศนะครับจะต้องได้รับผลก็คือ น้ำท่วมนะครับ หลายประเทศนะครับ และเมื่อ ชั้นผิวลาวา โลกนี้มันร้อนนี่ มากๆนี่มันก็มีโอกาสจะระเบิดนะครับ ดังนั้น ใครที่อยู่แถวญี่ปุ่นนี้ก็ เฝ้าระวังเรื่องภูเขาไฟระเบิดอย่างรุนแรงนะครับ และหลายประเทศก็ต้องเตรียมการรับน้ำท่วมนะครับ